ตูนไม้ใหญ่นะครับ
อะไรครับเนี่ยหมายใหญ่อะไรมึง
มาก็คุณ ณัฐพงษ์จันทร์ผ้าหรือคุณไปการไฟฟ้าครับนี่มาดูเขาวิทน้ำปลาครับนี่เตรียมตัวกันมาพร้อมนะครับ
ไอ้สวิงมึง ไอ้สวิง
ปลานู่นนู่นนู่น วิทน้ำนา ลงไปตักเลยนะ
ไอ้ชิบหายไอ้คนชวนแม่งไม่มา คนยังไม่เยอะไม่ยู่เลย คนไม่ชวนแม่งมา
<laughs> มึงไปไหน สวิงอยู่นู้น
กูจะเอารองเท้า
นี่ครับนี่ไอ้มึงไปช้อนนู้น นี่ ครับนี่ครับเอาแล้วครับเอาแล้ว เริ่มตักแล้วนะครับเอาแล้ว รอดหมด
โอ้ยเหี้ยเหี้ย
รอด ว่าเลย รอดไหม ยกขึ้นมาดูดิป่าเลย ไอ้เหี้ย คิดว่ารักมา ปลาอะไรปลาอะไรปลาอะไร <laughs> รอดปลาแป๊บ ปลาแป๊บทั้งนั้น โอ้ยกูเลยเครียดหนักป่ะ ครับพามาดูคุณณัฐพงษ์จันทานะครับคุณสไปซ์ มึงไปตักตรงที่มันขึ้นเป็นฟุ้งๆดีนะอุ้ยดูนี่ครับดู ครับ ขึ้นมามืดเลยครับ
อุ้ยก็จะออก
โอ้ยุบยิบยุบยิบเต็มบ่ออ่ะ เฮ้ยมึงจะไปเยี่ยมนะนี่ รอด กูบอกอยู่นี่ครับดูสภาพปลาครับโอ้โห ปลาขยงครับ ปลาขยงปลาขยง ปลาขยงโอ้โหนี่ นี่ครับ ปลานะปลา เอาเป็นปลาซ้อย อย่างงี้เอาไปทำอะไรอ่ะ
น้ำปลา
อ๋อ